แรงทำอะไรครับ
เฮ้ยนะ
ทำอะไรลูก
เราตกน้ำ
ต่ออะไรนะ
ตกน้ำ
ก๊อกน้ำ หนูจะต่อก๊อกน้ำ ทำเป็นไหมอะ ไหนลองดูซิต่อไง ฮะ
หยุด ไม่ต้องเด็กน้ำต้องเป็นหนึ่ง
ก๊อกน้ำต้องเป็นแบบนี้
มันจำไม่ได้ เยอะ เยอะ
ได้ไหม ใส่ได้ไหม แล้วจะปิดยังไงอะลูก โอ้โห เสร็จยังครับ ก๊อกน้ำหนูใช้ได้ยัง โอ้โห
ได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ไหนก๊อกน้ำแบบไหน แล้วน้ำมันไหลยังไงอะลูก
มัน
น้ำมันจะไหลตรงไหน
มันมันต้องหมุน
อ๋อ มันต้องหมุน
หมุนหมุนน้ำมันได้ นี่น้ำมาแล้ว
ไหลตรงไหนอะลูก น้ำมันจะไหลออกตรงไหน อ๋อเหรอ โอ้ น้ำไหลตรงนั้น อ้าว ก๊อกหล่น
อย่าไปเดิน
<laughs>
มันตั้งกู
ก๊อกหล่นแล้ว โอ้ เห็นไหม หล่นแล้ว หล่นยัง เสร็จยัง อ้าวก๊อกพังแล้วสิ ก๊อกพังใช่ไหม
อืม
<laughs> ทำไงอะ ทำใหม่ไหม ทำก๊อกใหม่ไหม
มันกำ มันกำตกน้ำมันกำตกน้ำ มันกำตกน้ำ
ก๊อกน้ำหรือไมโครโฟนอะ
มาเยอะ
ไมโครโฟน
มาเยอะ
อ่ะท่อง one one to ten เด้
One,
one
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten แล้วก็ดูหน่อย
ท่อง one to ten ก่อนท่องดีๆสิ one ไม่ต้องพูดอย่างนั้นสิ
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten
หนึ่ง
สองสาม
สามแล้วไปอะไร
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หายไปไหนอะลูก
กี่หมดแล้ว
สี่หมดแล้ว <laughs> อ่ะไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกอะ
แต่ หมด มีไก่ดองมีไก่ดอนมีไก่ดอนโบนานาโด
ไส้กรอกหายไปไหนอะ
หมด
ไส้กรอกหมด <laughs> โอเค bye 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 ก่อน bye bye โอเค